เตะสองสองเอตะสองสองราคาซ้อมห้าสิบพันกิบเด้อสิงร์ตวันห้าสิบพันกิบราคาซ้อมอันนี้เป็นเลือกที่คู่ซูซีก็อเพียงกาเตะราคาซ้อมประมาณนี้เดินน้อยยาวว่าเลียเทียวว่าดอนกับพ่อดรนหลังเที่ยวตูกับ จอีกเกมนรที่เจเ้เตียน่ะเอจะซ้อมยนอนอ,อยู่จุดตัวนี่อที่เจ้าผ่านอัลอเทรีนจะรคะแนนสามตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งมาเตีย้ยกับบัตดอนเจอกับบัตหลังกับบัตตัวนี้ 4, 50, นนสี่ันห้าสิบพักร๊คะแนนสีส คะแนนสามต่อสี่เดินเดินกระต้อที่ใส่สมบูรณ์เ้ยนี่นะเดินกระต้อที่ใส่สมบูรณ์คะแนนห้าต่อสามเดน้อยยอดชาปเอต์เนื้อต้น,นตละล่าุยอม,มองเจนะ เจ็ดต่อสะเดี๋ยวนี้เจ็ดโมงแล้วเด้อเจ็ดโมงแรงแล้วโฮเต้ตั้งเต้สี่โมงมาเอามาถ่ายซาร์าหนึ่งนะก็ไปเวียกไปเกี่ยวเข้ามามาเจอโฮเต้โตเขาก็เลยมาถ่ายให้บึง้งถ่ายซาร์าหนึ่งนะคะแนนเกาต่อสะจวดต่อเปนะ่ะมูเชมูแหลมเล่ยหล่ะ bỏ là anh giờ nó thế thì tôi có thay đổi nên sẽ tôi sai có thể loại diện một đứa chán nữa, lần thứ hai dân vừa xuống đầu lọ là cũng có chỉ bao nè tại vì nó khách này về là vào plau cậu kia nè kênh

สิงรลังวัน50าสิบพันกีบเดอร์ในเ่าซ้อมกันซื้อสิงรลงวัน50าสิพันกีบสาต่อแฝดเด๋อวนี้เด้อ,ดอ,อ,อ,อจวดตวกบแล้วเน้อเขต่อสิบสีลูกนี้ออก สองสอแสดงจนิสนาแล้วเด้อมึงเกมต่อไปจับได้ทีบข้างนนนึน่งศูนย์เด้อหมึกเตี้ยได้นึ่งแล้วเด้อหมึกตัวนี้ยังได้ศูนย์อยู่คือเกา่าวข้างในึน่งนึง่งนะ นี่มันเดเ <red> นินต่อที่ใส่สมบูรณ์เนอะอ้่องชาวตัตตานีตอนแต่ละรุกเราจ้าสงเสริสมบูรณ์เนอะหลาต่ตั้งยจารีนอหลังจเลีนอยโยลดสมอหน้าจะเรียกเขาคุ้ต้นปอดหนานอนนะคณะนั้นตชิโนอยาเฟต่ออีนี่ตัวเตมมอตัวใช้ละกูจินใจเทเวเตมมอละกุ้นใาเท่ย

คะแนน53เนอร์สิงห์ลวง50,000กีบเราซ้อมกันซื้อๆนะพวกนี้นะเตะเอาเงิน50,000กีบโบนลงเงินนี่โบตั้งใจตเตะต้องได้ลงเงินมันไผ่โบ,บเฮ็ดเท้ก็เสียเท้นี่แหละจึงได้จึงเฮ็ดแท้เงินน้อยเงินหลายก็ต้องได้ลงเงินโบนลงเงินเตะลิ้นต้องได้ลงเงิน เวลาเต้นี่ก็คือคู่เป็นคู่ต่อสู้แต่ว่าหลังเต้แล้วนี่นก็คือเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสายคือเก้านี่แหละเรื่องเตะบานเตะเตาะหรือว่าลิ้นกีฬานี่มันเดี๋ยวนี้ก็คะแนนหกต่อเจ็ดคะแนนจิตเท่าคะแนนชายชนะ้าเนี่ยยอดเาเชี่ยแต่ฉันกนะ็เนี่ย

เอ้แม่ดูอะไรล่ะโอ้โหดูๆอ้าวหนูนี่ <coughs> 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 <coughs>

nhân vật tài nhân vật tài đẹp quá luôn kèm luôn khi say thay chúng tôi say luôn